อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถและมอเตอร์ไซค์ที่จะพาคุณไปพบกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทย วันนี้เราจะมาเจาะลึกรีวิว Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก สกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราและความสะดวกสบาย รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่หรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตผสมผสานกับความหรูหราในสไตล์พรีเมียม โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบ full แอล อี ดี ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและดูมีพลัง รวมถึงสีตัวถังใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และเพิ่มความหรูหราทันสมัย ด้านเครื่องยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ eSP บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมในทุกการขับขี่ ขับสนุกเร่งแซงได้อย่างมั่นใจและยังคงความประหยัดน้ำมันตามสไตล์ Honda เทคโนโลยี พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยควบคุมการจ่ายเชื้อเพลิงให้แม่นยำ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Idling Stop System ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเมื่อรถหยุดนิ่งนานๆ เช่นเวลาติดไฟแดง Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจด้านความปลอดภัยด้วยระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อม เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหัน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบ unit swing ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกเส้นทาง ด้านความสะดวกสบายถือเป็นจุดเด่นของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ด้วยเบาะนั่งขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน เพิ่มความสบายตลอดการเดินทางพื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบและของใช้ส่วนตัวได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ที่ช่วยให้ผู้ขับชาร์จสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเดินทางได้ทันที หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางไฟแจ้งเตือนต่างๆ และยังอ่านค่าง่ายด้วยดีไซน์ทันสมัย ระบบกุญแจสมาร์ทคีย์เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย ใช้งานง่ายเพียงแค่พกรีโมทติดตัว ช่วยป้องกันการโจรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังมีท่านั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการเดินทางไกลที่ต้องการความสบาย ความลงตัวของสมรรถนะความประหยัดเทคโนโลยีทันสมัยและความหรูหราทำให้รุ่นนี้เป็นที่ต้องการของผู้ใช้ในทุกกลุ่ม สรุปแล้ว Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสกูตเตอร์พรีเมียมที่ยกระดับทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความแรงความปลอดภัยหรือความสะดวกสบายถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถใช้งานประจำวัน และผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสำหรับการเดินทางไกล อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทย พร้อมทั้งอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปจาก AutoCraze Garage